ครับ ค่ำๆกันรอน้ำนะ น้ำเริ่มยุบแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มเข้าใกล้เข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วล่ะ เออกำลัง คอยลงคอยลง เออ แสดงว่าน้ำทั้งเทิงมันเบิด น้ำทั้งบนเนี่ยมันเบิด <laughs> เออเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ลงมาจากบ้านสวนวัชรพลแล้วกันย่างเลาะ เมืองน้ำให้น้ำหน้าไปสลับพี่น้อง เออ ทอ ไหลมาจากทางบ้านหนองหว่าก็เริ่มอ่อนแล้วเขาล่มเป็นเล่า ติดถนนไง โอ้พอสนุก เว้ยก็ล่ม จะได้มาตัดไปบง ก็เพิ่งเขานี่เดี๋ยวนี้ก็ท่วม หัวก็มีโอ้ ก็สิล่มไปเล่าอีกแล้วปีนี้ก็ได้ เออ ว่าไม่ใช่คู่หมูก็งามเพื่อนแล้วพุ่นแม่นเพื่อนแล้ว เขาเห็ดผู้เดียวเรา กวงกวงส่งไง <laughs> เรื่องของผมนี่กับว่าไหล เห็ดพายุพ่อกิน สีหาไร <laughs> โอ้ยน้ำท่วมมีแต่ผาลาม มันบ่เปลี่ยนหรอวะ <laughs> พี่กายปลูกไว้ไหมเดือนพฤษภามันก็ท่วมสิแหละให้ต้นน้อยแห้งงาม พระเจ้ามักตัวพวกนี้ เออถนนก็เริ่มไปได้สบายแล้วล่ะ ถนนไปได้สบายแล้ว ดักปลาไหลไว้ว่าท่านเบิ่งดอกมืออื่นพระ <laughs> นี่คือบรรยากาศ บ้านไรนาเล่ายามใกล้สิค่ำพี่น้อง ใกล้จะค่ำ เลาะน้ำเลาะหนองแล้วก็ถ่าย คลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเหมือนสั่นละ บรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละเวลาแตกต่างกันแบบใด ต้นอินทผลัมโอ้ยยอดงามเลย เพิ่นถือน้ำว้าดีเพิ่น มีโอกาสที่ได้กินอยู่หรอก เออ ห้าสิบต้นมันบ่น้อยเด้อ เป็นแถวนี่ ห้าสิบต้น บางต้นก็บ่ใหญ่ท่านหมู่เด้พี่น้อง บางต้นก็บ่ใหญ่ท่านหมู่ วัชพืชสิ่งรบกวนมันก็ต้องเอาออก ดีมือก็ต้องระวัง ว่าน้ำมันไหล เคี้ยยังบุ เคี้ยไม่เคี้ยอะไรละว่าท่านได้มาเอาหญ้าออกโอ้ยดีมือไปก็ยันแต่น้ำ นี่มันก็งามตา พออย่างเดียวให้มันงามตาห้องนะครับพ่อ เออเดี๋ยวก็สิแตกเงาออกมาไงล่ะพี่น้อง ว่าเกินปีหน้าเป็นหน่วยแท้ <laughs> สองปีกว่าสองปีสามปี บ่เอาใจใส่ดูแลยากลำบากคือเขาเจ้าเด้ล่ะ ปลูกตามกันเยอะมีแล้ว อันนี้ก็ต้องใส่ยามาพ่นเพราะใบมีเสือรานี่นี่บ่ไปนัง ยอดไม้มันก็ ยอดไม้มันก็เขียว เออ คือมันเป็นบางสายพันธุ์กับบ่ถือกับบ่มีศัตรูเด้พี่น้อง เออแปลก เดี๋ยวเจอปุ๋ยเนาะ ยอดไม้เขาก็เขียวงามดี พ่อเพิ่นนี่พ่อเพิ่นต้นนี่ก็พะ เออสมมีมันปลูกก้อนมะพร้าวที่บ้านสวนวัชรพลนี่ มะพร้าวที่บ้านสวนวัชรพลนี่ ปลูก วันที่หนึ่งสิงหาปีผ่านมา เมื่อจะครบหนึ่งปีอันนี้เดือนห้าปีกว่าแล้วตัวสุดนี่ เดือนพฤษภาปีปีผ่านมา หลังสงกรานต์ปลูกนี่ อินทผลัมแถวนี่ ประมาณห้าสิบต้น นะครับ เอา สำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เออสำบายดีขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ทางช่อง YouTube ของผม สั้นๆกว้างๆก็มีเงาๆก็มีแล้วแต่อารมณ์ เออ ขันเมียขันล่าเนี่ยก็บ่ ก็บ่ได้ท้ายโดนดอก อันนี้ปุ๋ยคอกเขามา ท่านได้ใส่ต้นพร้าวเพราะว่าน้ำมันไหลท่วมต้นไม้อยู่ เอาสำบายดีแรงๆมื้อนี้ครับที่บ้านไร่นาเรา ตำบลยางคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ปฏิด่างสวยล่างซ้ำตัวไปก็ได้สำบายดีครับผม